คนดูตาแทบค้าง นักชกมวยหญิงชนะน็อกดีใจเกินเหตุวิ่งไปเปิดหน้าอกเฉยเลยคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเป็นกระแสอย่างหนักเลยนะครับสำหรับรายการ BKFC Thailand 3 นะครับหรือว่า Bare Knuckle Fighting นะครับเป็นรายการที่ชกกันด้วยมือเปล่านะครับไม่สามารถใช้ศอกหรือว่าเข่าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับคือชกกันด้วยมือเปล่าเลยนะครับแล้วก็ไม่มีนวมด้วยนะฮะซึ่งเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็มีชกกันทั้งหมด 12 คู่ที่ Central World Live นะครับซึ่งแน่นอนฮะพี่บัวขาวก็ชกในรายการนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ไปได้เหมือนเคยนะครับแต่ประเด็นก็คือไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่คู่นักชกหญิงคู่หนึ่งนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างนักชกสาวไทยอย่างรุ่งอรุณนะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์มาพอสมควรนะครับชกได้ทั้งมวยไทยมวยสากลมวยคาดเชือกนะครับแล้วก็คู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยก็คือ Tai Emery นะครับซึ่ง Tai Emery เองเนี่ยตอนแรกเธอเป็นนักกีฬาฟุตบอลมาก่อนนะครับแล้วก็ไปเข้าสู่วงการ MMA จนมาถึงการชกด้วยมือเปล่าเนี่ยนะครับคือคู่นี้เนี่ยนะฮะเป็นคู่ที่หลายคนจับตามองเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้พอเริ่มชกเนี่ยนะฮะทาง Tai Emery นะครับก็เรียกได้ว่ากินขาดนะครับแล้วเธอเองเนี่ยก็ชนะน็อกรุ่งอรุณนะครับด้วยเวลาเพียง 1 นาที 36 วินาทีนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยไฮไลท์เนี่ยมันไปอยู่ตรงช็อตที่ทาง Emery เนี่ยดีใจนะครับแล้วมันเป็นการดีใจแบบเกินเหตุหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเธอก็คงแบบดีใจมากๆนะฮะจนแบบมันมีจังหวะที่เธอดีใจเสร็จปุ๊บแล้วเธอเองก็วิ่งนะฮะวิ่งไปกระโดดขึ้นไปบนเชือกนะครับแล้วก็ถก sport bra ครับถก sport bra ขึ้นมานะครับก็นั่นนะฮะคนดูก็งงแล้วก็ตะลึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูเอาไปดูคลิปครับ
We might be done.
Yeah, I don't see Kongchai getting it.
The count of 10 reached by referee Joel Kwong. Well
เนี่ยฮะก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับผมดูคลิปครั้งแรกผมก็งงนะฮะแต่ว่าคลิปเต็มนี่ขออนุญาตไม่เอาให้ดูนะครับเพราะเดี๋ยว TikTok จะบล็อกเอานะครับแต่ว่าเนี่ยฮะมันเป็นการแบบดีใจเกินเหตุหรือเปล่านะครับคือคนไทยส่วนหนึ่งก็แบบงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมต้องแบบขนาดนี้นะครับแต่ว่าเธอเองก็แบบคงดีใจมากๆเพราะว่านี่เป็นการชนะน็อกครั้งแรกในเวลาที่รวดเร็วขนาดนี้นะครับ1นาที36วินะครับแล้วคือคนต่างชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าทาง Tai Emery เองก็ได้นำคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับไปโพสต์ลงบน Instagram ส่วนตัวของเธอด้วยนะครับคือเขาก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลรวมถึงแล้วแต่ประเทศนั้นๆด้วยนะครับอ้าวสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะดูดราม่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าอยากจะดูคลิปเต็มเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ Twitter นะครับ search #BKFC Thailand 3นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ